ผู้ชายส่วนใหญ่ไม่รู้ตัว แต่ในทุกๆ คืนหลังจากอายุ 60 ปี มีบางสิ่งที่อันตรายเกิดขึ้น ขณะที่พวกเขาหลับร่างกายของพวกเขาจะเข้าสู่ภาวะอดอาหาร และหากไม่ได้รับการสนับสนุนที่ถูกต้องร่างกายจะเริ่มสลาย ไม่ใช่แค่กล้ามเนื้อ แต่ยังรวมถึงหลอดเลือดที่รับผิดชอบต่อความใกล้ชิด พละกำลังและสมรรถภาพทางเพศ คุณอาจตื่นขึ้นมาโดยคิดว่าทุกอย่างปกติดี แต่ภายในร่างกายการไหลเวียนโลหิตของคุณกำลังล่มสลายอย่างเงียบๆ และเมื่อมันจางหายไป ความสัมพันธ์ ความมั่นใจ และความเป็นชายของคุณก็จางหายไปด้วย ส่วนที่แย่ที่สุดคือ มันเกิดขึ้นอย่างช้าๆ เงียบๆ และกว่าที่คุณจะสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลง มันก็ได้หยั่งรากลึกลงไปแล้ว ดิฉันคือดอ.พิมลดาผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพของผู้ชายที่มีประสบการณ์กว่า 30 ปีในการช่วยให้ผู้ชายสูงวัยได้ฟื้นฟูสิ่งที่กาลเวลาและการนิ่งเฉยได้พรากไปอย่างเงียบๆ ดีฉันได้เห็นความเจ็บปวดในดวงตาของผู้ชายเมื่อเขาพูดถึงการสูญเสียความใกล้ชิดกับผู้หญิงที่เขารักและดิฉันก็ได้เห็นความโล่งใจเมื่อในที่สุดเขาก็ได้เรียนรู้ในสิ่งที่ไม่มีใครเคยบอกเขามาก่อนเพราะนี่คือความจริงสิ่งที่กำลังขโมยสมรรถภาพและการไหลเวียนโลหิตของคุณไปไม่ใช่แค่อายุแต่มันคือสิ่งที่คุณกำลังทำหรือไม่ได้ทำก่อนนอนในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้ ดิฉันจะแสดงให้คุณเห็นข้อผิดพลาดร้ายแรงหนึ่งอย่างก่อนนอนที่ทำลายการไหลเวียนโลหิตสัญญาณที่ชัดเจนว่าการไหลเวียนโลหิตของคุณกำลังถดถอยแม้ว่าคุณจะรู้สึกสบายดีและวิธีแก้ปัญหาง่ายๆเพียงหนึ่งช้อนที่สามารถเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งได้ไม่ต้องใช้ใบสั่งยาไม่มีความกดดันมีเพียงการฟื้นฟูที่เป็นธรรมชาติอย่างแท้จริงและถ้าคุณอยู่จนจบดิฉันจะแบ่งปันแผนการปฏิบัติในตอนกลางคืนที่ได้ช่วยผู้ชายวัย 60 ปีขึ้นไปนับไม่ถ้วนให้ฟื้นฟูความแข็งแกร่งความมั่นใจและความใกล้ชิดซึ่งบ่อยครั้งใช้เวลาน้อยกว่า 7 คืนก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาหากคุณใส่ใจในการรักษาการไหลเวียนโลหิตให้แข็งแรงและความใกล้ชิดให้คงอยู่ต่อไปหลังอายุ 60 ปีดิฉันขอเชิญให้คุณกดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดบทเรียนสุขภาพที่สร้างขึ้นเพื่อผู้ชายเช่นคุณอีกและหากข้อความนี้ตรงใจคุณพิมพ์หนึ่งในช่องแสดงความคิดเห็นหากไม่พิมพ์ศูนย์และบอกให้ดิฉันทราบว่าดิฉันจะสามารถสนับสนุนการเดินทางของคุณสู่ความแข็งแกร่งและความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนได้ดีขึ้นอย่างไรตอนนี้เมื่อคุณเข้าใจแล้วว่ามีอะไรที่กำลังทำงานต่อต้านคุณอย่างเงียบๆในแต่ละคืนให้เราเริ่มต้นจากรากเหง้าของทั้งหมดนั่นคือการไหลเวียนโลหิตและความใกล้ชิดเริ่มเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรหลังจากอายุ 60 ปีเพราะตราบใดที่คุณยังไม่เข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นภายในร่างกายคุณก็ไม่สามารถกลับมาควบคุมมันได้ฐาน และสิ่งที่ดิฉันกำลังจะแบ่งปันอาจจะอธิบายหลายสิ่งที่คุณรู้สึกอยู่แต่ไม่สามารถอธิบายเป็นคำพูดได้อย่า การไหลเวียนโลหิตและความใกล้ชิดเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรหลังอายุ 60 ปี เป็นเวลาหลายปีที่ดิฉันได้นั่งคุยกับผู้ชายในวัย 60 และ 70 ปีพวกเขาเป็นคนดี เป็นคนที่ภาคภูมิใจในตัวเอง ในที่สุดก็รวบรวมความกล้าที่จะถามคำถามที่พวกเขาหลีกเลี่ยงมาตลอดว่าทำไมผมถึงไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปในเรื่องนั้น มันมักจะเริ่มต้นอย่างช้าๆ การตอบสนองที่ช้าลง ความรู้สึกที่ไวต่อน้อยลงเล็กน้อย บางทีอาจไม่มีการแข็งตัวในตอนเช้าบ้าง ในตอนแรก พวกเขามักปัดมันทิ้งไป อาจเป็นเพราะความเครียด หรือคืนที่นอนไม่หลับ แต่เมื่อเวลาผ่านไป มันก็กลายเป็นเรื่องที่ปฏิเสธไม่ได้ บางอย่างได้เปลี่ยนไปแล้วคำตอบอยู่ในความเปลี่ยนแปลงที่เงียบเชียบแต่ทรงพลังหนึ่งอย่าง นั่นคือการไหลเวียนโลหิต หลังจากอายุ 60 ปี ระบบหลอดเลือดจะเริ่มเสื่อมสภาพในลักษณะที่ส่งผลโดยตรงต่อสมรรถภาพของผู้ชาย หลอดเลือดแดงที่เคยลำเลียงเลือดอย่างอิสระไปยังทุกส่วนของร่างกาย รวมถึงส่วนที่ใกล้ชิดที่สุด เริ่มแข็งตัวเยื่อบุผนัง หลอดเลือดชั้น ในที่เรียกว่าเอนโดทีเลียมจะอ่อนแอและการผลิตไนตริกออกไซด์ซึ่งเป็นก้าที่ร่างกายใช้ในการขยายหลอดเลือดและกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดให้แข็งแรงก็เริ่มลดลงอย่างมาก เมื่อสิ่งนั้นเกิดขึ้นไม่สำคัญว่าคุณจะมีความปรารถนามากแค่ไหน หากเลือดไม่สามารถไปในที่ที่มันต้องไปได้ ร่างกายก็จะไม่ตอบสนอง คุณอาจยังรู้สึกเหมือนเป็นชายคนเดิมในความคิดของคุณ แต่ร่างกายของคุณไม่ทำตามที่คุณสั่งเหมือนเมื่อก่อนการเปลี่ยนแปลงนี้ไม่เพียงส่งผลกระทบต่อด้านกายภาพของความใกล้ชิดเท่านั้น แต่ยังส่งผลต่อความมั่นใจของคุณ ความสัมพันธ์ของคุณกับคู่รัก และแม้กระทั่งความรู้สึกตัวตนของคุณ และน่าเสียดายที่ผู้ชายส่วนใหญ่ยอมรับความเสื่อมถอยนี้ว่าเป็นเรื่องปกติของวัย โดยไม่เคยรู้เลยว่ามันสามารถแก้ไขได้อย่างเป็นธรรมชาติ และมีประสิทธิภาพแต่นี่คืออันตรายที่แท้จริง ส่วนใหญ่แล้วการลดลงของการไหลเวียนโลหิตนี้ เกิดขึ้นอย่างเงียบๆใช่ มันมีสัญญาณเตือน แต่มันง่ายที่จะพลาดหรือเพิกเฉยไป ที่จริงแล้ว คุณอาจกำลังประสบกับสัญญาณหลายอย่างอยู่แล้ว โดยไม่รู้ว่ามันเชื่อมโยงกับการไหลเวียนโลหิตที่ไม่ดี และเมื่อสัญญาณเหล่านี้ปรากฏขึ้น มันหมายความว่าปัญหาไม่ได้เพิ่งจะเริ่มต้น แต่มันได้ครอบงำไปแล้ว ดังนั้นก่อนที่เราจะไปต่อ ดิฉันอยากช่วยให้คุณเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นในร่างกายของคุณเอง เพราะยิ่งคุณรับรู้สัญญาณได้เร็วเท่าไหร่ การแก้ไขก็จะง่ายขึ้นเท่านั้น เรามาดูกันดีกว่า ถึงสัญญาณเตือนภัยล่วงหน้าเล็กๆ น้อยๆ ที่บ่งชี้ว่าการไหลเวียนโลหิตของคุณอาจกำลังถดถอยลงแล้ว ก่อนที่สิ่งต่างๆ จะหยุดทำงานไปโดยสิ้นเชิง R สัญญาณที่บ่งบอกว่าการไหลเวียนโลหิตของคุณกำลังลดลง และคุณไม่รู้ตัว หากมีสิ่งหนึ่งที่ดิฉันได้เรียนรู้หลังจากการรักษาผู้ชายวัย 60 ปีขึ้นไปมานานหลายทศวรรษ นั่นก็คือร่างกายจะกระซิบเตือนก่อนที่มันจะตะโกน ผู้ชายส่วนใหญ่ที่เดินเข้ามาในคลินิกของดิฉันด้วยปัญหาการไหลเวียนโลหิต ไม่ได้เป็นแบบนั้นในชั่วข้ามคืน สัญญาณมันมีอยู่แล้ว เพียงแต่พวกเขาไม่รู้ว่าต้องมองหาอะไรดิฉันจำชาย คนหนึ่งชื่อเจมได้ อายุ 68 ปี อดีตหัวหน้า คนงานก่อสร้าง เขามาไม่ได้ เพราะปัญหาส่วนตัว แต่เพราะเขารู้สึกเหนื่อยตลอดเวลา ขาของเขาเป็นตะคริวตอนกลางคืน และเขาสังเกตว่าเขาไม่ได้ตื่นขึ้นมาในแบบที่เคยเป็น เขาพูดว่าหมอครับ ผมยังรู้สึกว่าไฟในตัวยังลุกโชนอยู่ แต่เครื่องยนต์มันกลับสตาร์ทไม่ติดคำพูดนั้นติดอยู่ในใจดิฉัน สิ่งที่เจมไม่รู้ และสิ่งที่ผู้ชายจำนวนมากไม่รู้ ก็คือสัญญาณเล็กๆ น้อยๆ เหล่านี้ แท้จริงแล้วคือสัญญาณอันตราย เท้าเย็นในตอนกลางคืน การแข็งตัวในตอนเช้าที่ลดลงเล็กน้อย ความเหนื่อยล้าที่ไม่หายไปแม้จะนอนหลับแล้ว มีปัญหาในการจดจ่อ แม้กระทั่งสิ่งต่างๆ เช่น ความรู้สึกที่ลดลง หรือต้องการการกระตุ้นมากขึ้นเพื่อให้รู้สึกเร้าอารมณ์ ทั้งหมดนี้เป็นสัญญาณของการไหลเวียนโลหิตที่บกพร่อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในบริเวณอุ้งเชิงกราน คุณอาจจะยังคงขึ้นบันได เดินเล่นรู้สึกสบายดีโดยรวม แต่ภายใต้ผิวหนัง การไหลเวียนโลหิตของคุณอาจกำลังจางหายไปอย่างช้าๆ และเนื่องจากผู้ชายมักจะฝืนทนกับความไม่สบาย ปัดเป่าสิ่งต่างๆ ทิ้งไป และหลีกเลี่ยงการพูดคุยเกี่ยวกับปัญหาส่วนตัว สัญญาณเตือนเหล่านี้จึงมักถูกมองข้ามไป จนกระทั่งการแก้ไขทำได้ยากขึ้น ความสามารถของร่างกายในการซ่อมแซมและสร้างหลอดเลือดใหม่จะลดลงตามอายุ แต่มันไม่ได้หายไป และนั่นคือเหตุผลว่าทำไม การตรวจจับสัญญาณเหล่านี้แต่เนิ่นๆจึงมีความสำคัญ เพราะเมื่อคุณเริ่มสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลง นั่นหมายความว่าระบบหลอดเลือดได้รับความตึงเครียดมาเป็นเวลาหลายเดือน หรือแม้กระทั่งหลายปีแล้ว ยิ่งคุณเพิกเฉยต่อสัญญาณนานเท่าไหร่ หนทางกลับคืนก็จะยิ่งยากขึ้นเท่านั้น แต่ข่าวดีก็คือร่างกายตอบสนองได้ดีอย่างไม่น่าเชื่อ ต่อการสนับสนุนที่ถูกต้อง โดยเฉพาะในเวลากลางคืน ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่การซ่อมแซมและฟื้นฟูควรจะเกิดขึ้นตามธรรมชาติ กุญแจสำคัญคือการรู้ว่าอะไร คือสิ่งที่หยุดยั้งการเยียวยานั้น ไม่ให้เกิดขึ้นตั้งแต่แรก มีข้อผิดพลาดหนึ่งอย่างที่ดิฉันเห็นผู้ชายสูงวัยทำคืนแล้วคืนเล่า โดยไม่เคยรู้เลยว่ามันกำลังการไหลเวียนโลหิตของพวกเขาอย่างเงียบๆขณะที่พวกเขาหลับ มันไม่ใช่เรื่องที่พวกเขาทำผิดในระหว่างวัน แต่มันคือสิ่งที่พวกเขาลืมที่จะทำก่อนนอน และเมื่อคุณแก้ไขมัน การเปลี่ยนแปลงอาจจะรวดเร็ว และถึงขั้นเปลี่ยนชีวิตได้เลย ให้ดิฉันแสดงให้คุณเห็นว่ามันคืออะไร สั่นข้อผิดพลาดอันดับหนึ่งก่อนนอน ที่กำลังทำลายการไหลเวียนโลหิตของคุณ ส่วนที่ยากที่สุดอย่างหนึ่งในงานของดิฉัน คือการนั่งอยู่ตรงข้ามกับผู้ชาย ที่ทำทุกอย่างถูกต้องในระหว่างวัน เขาเดินกินอาหารค่อนข้างดี ทานยาของเขา และยังคงสงสัยว่าทำไมความใกล้ชิดของเขาถึงจางหายไป และพลังงานของเขากำลังลดลง เขากำลังพยายาม เขากำลังทำหน้าที่ของตัวเองแต่ก็ยังมีบางอย่างที่รู้สึกไม่ถูกต้องสิ่งที่ผู้ชายเหล่านี้ส่วนใหญ่ไม่รู้ก็คือข้อผิดพลาดที่ใหญ่ที่สุดของพวกเขาไม่ได้เกิดขึ้นในระหว่างวันเลยแต่มันเกิดขึ้นก่อนนอนคุณจะเห็นว่าเมื่อเราอายุมากขึ้นร่างกายของเราจะให้อภัยน้อยลงเราไม่ฟื้นตัวเร็วเหมือนเมื่อก่อนและหลังจากอายุ 60 ปีชั่วโมงในตอนกลางคืนจะมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการฟื้นฟูโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับการไหลเวียนโลหิตและสุขภาพของหลอดเลือด ในขณะที่เรานอนหลับ ระบบต่างๆของเราจะเปลี่ยนเข้าสู่โหมดซ่อมแซมฟื้นฟูเนื้อเยื่อปรับสมดุลฮอร์โมนและใช่สร้างเยื่อบุผนังหลอดเลือดของเราขึ้นมาใหม่แต่ปัญหาก็คือกระบวนการนั้นต้องการเชื้อเพลิงและสำหรับผู้ชายสูงวัยส่วนใหญ่มันขาดหายไปข้อผิดพลาดอันดับหนึ่งที่ดิฉันเห็นคือการเข้านอนทั้งที่ถังว่างเปล่าไม่ว่าจะมาจากการกินอาหารเร็วเกินไปการข้ามสารอาหารที่ถูกต้องหรือการหลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารในเวลากลางคืนทั้งหมดเพราะกลัวว่าจะรบกวนการนอนหลับหรือการย่อยอาหารแต่เมื่อคุณเข้านอนโดยไม่ได้ให้วัตถุดิบที่เหมาะสมแก่ร่างกายร่างกายก็ไม่มีสิ่งที่จำเป็นในการซ่อมแซมตัวเองแทนที่จะฟื้นฟูมันกลับเริ่มสลายตัวร่างกายของคุณจะหันไปใช้เนื้อเยื่อกล้ามเนื้อแม้กระทั่งเยื่อบุหลอดเลือด โดยดึงจากส่วนสำรองเพื่อรักษาสมดุลในชั่วข้ามคืนนั่นหมายความว่าระบบต่างๆที่คุณต้องการเพื่อให้แข็งแรงทั้งการไหลเวียนโลหิตการผลิตฮอร์โมนการซ่อมแซมเยื่อบุผนังหลอดเลือดจะอ่อนแอในขณะที่คุณหลับและคุณจะตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกตึงสุขภาพไม่ดีหรือรู้สึกไม่เชื่อมต่อกับร่างกายโดยไม่รู้เลยว่านิสัยตอนกลางคืนของคุณกำลังทำงานต่อต้านคุณอยู่ดิฉันเคยเห็นผู้ชายพลิกสถานการณ์นี้ได้อย่างสมบูรณ์เพียงแค่เปลี่ยนสิ่งที่พวกเขามอบให้กับร่างกายก่อนนอนไม่ต้องใช้อาหารที่ซับซ้อนหรืออาหารเสริมราคาแพงหรือการนอนโดยมีเครื่องช่วยหายใจติดอยู่บนใบหน้ามันเริ่มต้นด้วยนิสัยเล็กๆที่ตั้งใจซึ่งช่วยบำรุงหลอดเลือดของคุณแทนที่จะปล่อยให้มันอดอยากมีส่วนผสมจากธรรมชาติ1ช้อนโดยเฉพาะที่ดิฉันแนะนำให้กับผู้ชายสูงวัยเกือบทุกคนที่ดิฉันรักษาเพราะมันได้ผลและได้ผลเร็ววิธีการรักษาง่ายๆในตอนกลางคืนนี้ได้ช่วยให้ผู้ชายฟื้นฟูพลังงานในตอนเช้ากลับมาเชื่อมต่อกับคู่รักของพวกเขาและสร้างการไหลเวียนโลหิตของพวกเขาขึ้นใหม่ในเวลาเพียงไม่กี่วันคุณไม่ต้องการอะไรมากแค่1ช้อนชาและการผสมผสานที่ลงตัวให้ดิฉันแสดงให้คุณเห็นว่ามีอะไรอยู่ในช้อนนั้น 4 วิธีแก้ไขในตอนกลางคืน1ช้อนที่บำรุงหลอดเลือดของคุณ ดิฉันใช้เวลาทั้งอาชีพในการค้นหาคำตอบที่ซับซ้อนสำหรับปัญหาสุขภาพของผู้ชายผลตรวจเลือดการสแกนยาการบำบัดขั้นสูงแต่การแก้ไขที่ทรงพลังที่สุดบางอย่างที่ดิฉันเคยเห็นไม่ได้มาจากใบสั่งยาแต่มันมาจากห้องครัวของคุณ และวิธีนี้โดยเฉพาะนั้นเรียบง่ายมากจนผู้ชายส่วนใหญ่มองข้ามไปโดยสิ้นเชิง มีวิธีที่เป็นธรรมชาติในการบำรุงหลอดเลือดของคุณก่อนนอน เพียงแค่ส่วนผสมเฉพาะ1ช้อนที่ให้เครื่องมือที่ร่างกายของคุณต้องการอย่างแท้จริงในการฟื้นฟูการไหลเวียนโลหิตในขณะที่คุณหลับดิฉันเคยเห็น มันได้ผลกับผู้ชายที่ไม่รู้สึกเป็นตัวของตัวเองมาหลายปี มันไม่ใช่เรื่องมหัศจรรย์ มันเป็นเพียงการให้สิ่งที่ร่างกายของคุณขาดหายไป ส่วนผสมหลักคือผงบีสูตรมันอุดมไปด้วยไนเตรตจากอาหาร ซึ่งเป็นสารประกอบที่ร่างกายของคุณเปลี่ยนเป็นไนตริกออกไซด์ซึ่งเป็นโมเลกุลที่รับผิดชอบในการผ่อนคลาย และเปิดหลอดเลือดของคุณ เมื่อหลอดเลือดของคุณเปิดออกเลือดจะไหลเวียนได้ง่ายขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งไปยังบริเวณที่สำคัญที่สุด แต่นั่นเป็นเพียงส่วนหนึ่งของการแก้ไข เมื่อคุณผสมผงบีสูตรกับน้ำผึ้งดิบ1ช้อนชาและน้ำอุ่น คุณจะได้ส่วนผสม3อย่างที่ทรงพลัง น้ำผึ้งช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดและสนับสนุนการทำงานของฮอร์โมนในชั่วข้ามคืน ในขณะที่น้ำอุ่นช่วยในการดูดซึมและบรรเทาระบบย่อยอาหาร เมื่อทำงานร่วมกัน มันจะส่งมอบสารอาหารไปยังระบบหลอดเลือดของคุณในเวลาที่ต้องการมากที่สุด มันน่าทึ่งมากที่สิ่งเล็กๆน้อยๆเพียงช้อนเดียวสามารถสร้างความแตกต่างได้มากขนาดนี้ ดิฉันมีคนไข้รายงานว่าตื่นขึ้นมาพร้อมกับการไหลเวียนโลหิตที่ดีขึ้นเป็นตะคริวน้อยลงและใช่แม้กระทั่งการกลับมาของการแข็งตัวในตอนเช้าบางครั้งหลังจากเพียงไม่กี่คืนและมันไม่ใช่แค่การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพเท่านั้น แต่ยังเป็นการยกระดับทางอารมณ์ที่ตามมาด้วยเมื่อผู้ชายเริ่มรู้สึกว่าประกายไฟนั้นกลับมาท่าทางทั้งหมดของเขาก็เปลี่ยนไปเขายืนตัวตรงขึ้นพูดด้วยความมั่นใจมากขึ้นและกลับมาเชื่อมต่อในรูปแบบที่ไปไกลกว่าเรื่องในห้องนอนตอนนี้ หากคุณต้องการได้รับประโยชน์จากกิจวัตรก่อนนอนนี้มากยิ่งขึ้น มีส่วนผสมจากธรรมชาติ 2-3 อย่างที่สามารถเพิ่มประสิทธิภาพได้คิดว่ามันเป็นการเสริมกำลังเป็นสารอาหารเป้าหมายที่ทำงานควบคู่ไปกับเครื่องดื่ม1ช้อนในตอนกลางคืนของคุณเพื่อสนับสนุนหลอดเลือดทำให้ระบบประสาทของคุณสงบลง และทำให้การนอนหลับของคุณลึกขึ้นมาดูกันว่า3อย่างที่มีประสิทธิภาพที่สุดที่ดิฉันแนะนำให้คนไข้ของดิฉันคืออะไรและทำไมมันถึงสร้างความแตกต่างได้มากขนาดนั้น3ส่วนเสริมจากธรรมชาติเพื่อเพิ่มพลังให้กับกิจวัตรก่อนนอนของคุณ เมื่อพูดถึงการสร้างการไหลเวียนโลหิตขึ้นใหม่และฟื้นฟูความใกล้ชิดหลังอายุ 60 ปี การดื่ม1ช้อนในตอนกลางคืนนั้นเป็นจุดเริ่มต้นที่ทรงพลังแต่บางครั้งร่างกายก็ต้องการการสนับสนุนเพิ่มขึ้นอีกเล็กน้อยเพื่อที่จะเติบโตอย่างแท้จริง ดิฉันเคยมีคนไข้บอกว่าหมอครับส่วนผสมนั้นช่วยได้แต่มีอะไรอีกไหมที่ผมสามารถทำได้เพื่อให้รู้สึกดียิ่งขึ้นไปอีกและคำตอบคือใช่ มีส่วนเสริมจากธรรมชาติ 3 อย่างที่ดิฉันแนะนำครั้งแล้วครั้งเล่าให้กับผู้ชายที่ต้องการเพิ่มผลลัพธ์ของพวกเขา และมันทำงานร่วมกับเครื่องดื่มตอนกลางคืนของคุณได้อย่างสวยงาม อย่างแรกคือแมกนีเซียม แร่ธาตุที่เงียบสงบนี้มักถูกมองข้าม แต่มันมีบทบาทสำคัญในการผ่อนคลายหลอดเลือดทำให้ระบบประสาทของคุณสงบลง และปรับปรุงคุณภาพการนอนหลับ ผู้ชายสูงวัยส่วนใหญ่ขาดสารอาหารนี้และไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ การทานแมกนีเซียมในปริมาณเล็กน้อยก่อนนอนไม่เพียง แต่ช่วยเรื่องการไหลเวียนโลหิตของคุณเท่านั้น แต่ยังช่วยป้องกันตะคริวที่ขาและการตื่นกลางดึกที่น่ารำคาญ ซึ่งขโมยการพักผ่อนอย่างลึกซึ่งของร่างกายคุณไป ต่อไปคือ L-อาร์จินีน ซึ่งเป็นกรดอะมิโนที่ร่างกายของคุณใช้ในการผลิตไนตริออกไซด์ซึ่งเป็นสารประกอบสำคัญเช่นเดียวกับที่บีทรูทช่วยกระตุ้นเมื่อคุณจับคู่ L-อาร์จินีน กับไนเตรตจากอาหาร ผลลัพธ์มักจะเร็วขึ้นและเห็นได้ชัดเจนขึ้น ดิฉันเคยเห็นผู้ชายฟื้นคืน พลังงานที่เห็นได้ชัด ความอบอุ่นในมือและเท้า และความรู้สึกของการตอบสนองทางกายภาพที่กลับมาใหม่ หลังจากผสมผสานทั้งสองอย่างเข้าด้วยกันเพียงไม่กี่วัน และสุดท้ายคืออชวากันดาสมอินเดีย สมุนไพรที่ช่วยให้สงบซึ่งถูกใช้มานานหลายพันปี เพื่อบรรเทาความเครียด ปรับสมดุลฮอร์โมน และปรับปรุงการนอนหลับ ในเวลากลางคืน ร่างกายของคุณไม่ได้เพียงแค่พักผ่อน แต่ยังปรับสมดุลทั้งระบบของคุณใหม่ ชาอชวากันดาอุ่นๆหนึ่งถ้วยช่วยลดระดับคอร์ติซอล สนับสนุนฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนและเตรียมร่างกายของคุณให้พร้อมสำหรับการฟื้นฟูตัวเองในขณะที่คุณหลับ ประโยชน์ทางอารมณ์ก็ลึกซึ้งไม่แพ้กัน ความเครียดน้อยลง ความตึงเครียดน้อยลง การอยู่กับปัจจุบันกับคู่รักของคุณมากขึ้น และความสงบในใจของคุณเองมากขึ้น สิ่งที่ดิฉันชอบเกี่ยวกับทั้ง3อย่างนี้คือ มันเป็นธรรมชาติหาได้ง่าย และอ่อนโยนต่อร่างกาย มันไม่ได้เข้าไปควบคุมระบบของคุณ แต่ทำงานร่วมกับมัน และเมื่อใช้อย่างสม่ำเสมอพร้อมกับเครื่องดื่มหนึ่งช้อน ในตอนกลางคืนของคุณ มันสามารถช่วยให้คุณรู้สึกควบคุมสุขภาพของตัวเอง ได้มากขึ้นกว่าที่คุณเคยเป็นมาหลายปี ตอนนี้คุณรู้แล้วว่าต้องให้อะไรกับร่างกายของคุณ ให้ดิฉันแสดงให้คุณเห็นว่าจะนำทั้งหมดมารวมกันอย่างไรทีละขั้นตอน เพราะการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงจะเกิดขึ้น เมื่อคุณทำสิ่งนี้ให้เป็นนิสัย นี่คือวิธีการสร้างกิจวัตรก่อนนอนที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังของคุณ ฮันเดลุแผนกิจวัตรประจำคืนฉบับสมบูรณ์ของคุณตอนนี้คุณได้รู้ความจริงแล้วว่าการไหลเวียนโลหิตของคุณไม่ได้จางหายไปในชั่วข้ามคืน แต่มันค่อยๆหายไปอย่างเงียบๆและผู้ชายส่วนใหญ่ไม่ทันสังเกตจนกระทั่งสิ่งที่มีความหมายบางอย่างหายไป แต่คุณก็รู้ถึงพลังของความสม่ำเสมอเช่นกันและเมื่อพูดถึงการฟื้นฟูการไหลเวียนโลหิต ความแข็งแกร่ง และความใกล้ชิดหลังอายุ 60 ปีสิ่งที่คุณทำก่อนนอน สามารถเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งได้ ให้ดิฉันแนะนำแผนการปฏิบัติในตอนกลางคืน ที่ดิฉันได้ใช้กับผู้ชายหลายร้อยคนเช่นเดียวกับคุณ ผู้ชายที่ไม่ต้องการยาหรือคำสัญญา แค่ต้องการสิ่งที่ได้ผล เริ่มต้นประมาณ 30 ถึง 60 นาทีก่อนนอน ผสมผงบีทรูท 1 ช้อนชากับน้ำผึ้งดิบ 1 ช้อนชาในแก้วน้ำอุ่น คนช้าๆ หายใจเข้าลึกๆ และดื่มอย่างตั้งใจ คิดว่านี่คือเชื้อเพลิงสำหรับระบบซ่อมแซมของคุณ มันไม่ใช่แค่เครื่องดื่ม แต่มันเป็นสัญญาณบอกร่างกายของคุณว่าคุณกำลังให้สิ่งที่มันต้องการเพื่อฟื้นฟูตัวเองในชั่วข้ามคืน หากคุณเลือกนี่เป็นเวลาที่จะทานแมกนีเซียมและแอลอาร์จินีนของคุณด้วย คุณไม่จำเป็นต้องทำทั้งหมดในครั้งเดียว แต่เมื่อทานอย่างสม่ำเสมอ สารอาหารเหล่านี้จะทำงานประสานกับเครื่องดื่มตอนกลางคืนของคุณ เพื่อเปิดหลอดเลือดทำให้ระบบของคุณสั่งลง และทำให้การฟื้นฟูของคุณลึกซึ้งขึ้น ในขณะที่คุณหลับหากคุณชอบดื่มชา ให้ชงชาอัชวากันดาถ้วยเล็กๆ จิบช้าๆ และปล่อยให้ร่างกายของคุณผ่อนคลายเข้าสู่การพักผ่อน หรี่ไฟ ปิดหน้าจอของคุณ ให้โอกาสร่างกายของคุณได้เปลี่ยนเข้าสู่การนอนหลับอย่างเป็นธรรมชาติ คุณไม่ต้องการความสมบูรณ์แบบคุณแค่ต้องการจังหวะ บางสิ่งที่คุณกลับมาทำในแต่ละคืน ซึ่งเตือนระบบของคุณว่าถึงเวลาที่ต้องเยียวยาแล้วทำตามกิจวัตรนี้เป็นเวลา 7 คืนแล้วดูว่าร่างกายของคุณตอบสนองอย่างไร คุณอาจสังเกตเห็นความอบอุ่นในมือและเท้าของคุณมากขึ้น คุณอาจเริ่มตื่นขึ้นมาพร้อมกับพลังที่แข็งแกร่งขึ้น คุณอาจจะเริ่มรู้สึกถึงบางสิ่งที่คุณไม่ได้รู้สึกมานานแล้ว เหมือนได้เป็นตัวของตัวเองอีกครั้ง ความจริงก็คือการเปลี่ยนแปลงไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่ แค่ต้องสม่ำเสมอ และเมื่อคุณสร้างกิจวัตรที่เรียบง่าย และบำรุงเช่นนี้ ร่างกายของคุณจะจดจำสิ่งที่มันเคยทำได้มาโดยตลอดตอนนี้คุณมีแผนทั้งหมดแล้ว เรามาสรุปทั้งหมดเข้าด้วยกัน เพราะก่อนที่คุณจะออกจากวิดีโอนี้ ดิฉันอยากให้คุณจากไปพร้อมกับความเข้าใจที่สมบูรณ์ว่าขั้นตอนเล็กๆ เหล่านี้จะช่วยฟื้นฟูการไหลเวียนโลหิต ปกป้องความใกล้ชิดของคุณ และสร้างความมั่นใจของคุณขึ้นมาใหม่ได้อย่างไร เริ่มตั้งแต่คืนนี้ บทสรุปหากคุณมาถึงตรงนี้ดิฉันอยากจะขอบคุณไม่ใช่แค่สำหรับการรับชมแต่สำหรับการใส่ใจดูแลตัวเอง เพราะความจริงก็คือผู้ชายจำนวนมากที่อายุเกิน 60 ปี ยอมรับความเสื่อมถอยอย่างเงียบๆ พวกเขาเชื่อว่าความใกล้ชิดที่จางหายไปการไหลเวียนโลหิตที่อ่อนแอ และพลังงานที่ต่ำเป็นเพียงส่วนหนึ่งของการแก่ตัวลงแต่คุณไม่ยอมรับสิ่งนั้น คุณมองให้ลึกลงไป และตอนนี้คุณก็ได้รู้ความจริงแล้ว คุณได้เรียนรู้ว่าการไหลเวียนโลหิต และความใกล้ชิดเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร หลังจากอายุ 60 ปี ไม่ใช่เพราะมีอะไรผิดปกติกับคุณ แต่เป็นเพราะระบบซ่อมแซมของร่างกายคุณต้องการการดูแล ความตั้งใจและการสนับสนุนมากกว่าที่เคยเป็นมา คุณได้ตระหนักถึงสัญญาณที่ว่าการไหลเวียนโลหิตของคุณอาจกำลังถดถอยอยู่แล้ว แม้ว่าคุณจะทำทุกอย่างถูกต้องภายนอกและคุณได้ค้นพบข้อผิดพลาดที่ใหญ่ที่สุดที่ผู้ชายส่วนใหญ่ทำในตอนกลางคืน คือการเข้านอนโดยไม่ได้บำรุงระบบที่ทำให้พวกเขาแข็งแกร่งตอบสนองและเชื่อมต่อได้ แต่ตอนนี้คุณก็มีทางออกแล้ว วิธีแก้ไขง่ายๆในตอนกลางคืน เพียงหนึ่งช้อนที่สนับสนุนไนตริกออกไซด์ฟื้นฟูสุขภาพของหลอดเลือด และสร้างการไหลเวียนที่ทำให้พละกำลังของคุณยังคงอยู่ และพร้อมกับมันคือส่วนเสริมจากธรรมชาติ 3 อย่าง ที่ทำให้ทั้งระบบทำงานได้ดียิ่งขึ้น แมกนีเซียม L-อาร์จินีน อัชวากันดา เครื่องมือที่อ่อนโยน และมีประสิทธิภาพที่นำความสงบความแข็งแกร่ง และการฟื้นฟูกลับคืนมาสู่ค่ำคืนของคุณ และสุดท้ายตอนนี้คุณมีแผนที่สมบูรณ์แล้ว เป็นจังหวะในตอนกลางคืนที่คุณสามารถทำตามได้ โดยไม่มีความเครียดหรือความซับซ้อน แผนการที่ให้เกียรติกับช่วงชีวิตที่คุณอยู่ แต่ปฏิเสธที่จะยอมแพ้ เพราะคุณยังไม่จบความสัมพันธ์ของคุณ ความใกล้ชิดของคุณ ความเป็นชายของคุณ พวกมันยังคงสำคัญ พวกมันยังคงมีอยู่ และคุณมีพลังที่จะนำพวกมันกลับมา ดิฉันเคยเห็นมันเกิดขึ้นกับผู้ชายที่เกือบจะยอมแพ้แล้ว ดิฉันเคยเห็นใบหน้าของพวกเขาสว่างขึ้น เมื่อพวกเขารู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงนั้น เมื่อพวกเขาตื่นขึ้นมา พร้อมกับพลังงานอีกครั้ง เมื่อพวกเขาหยุดยั้งตัวเองจากคู่รักของพวกเขา เมื่อพวกเขารู้สึกถึงการมีอยู่ของตัวเองในร่างกายของตนเองอีกครั้ง นี่ไม่ใช่การวิ่งไล่ตามความหนุ่มสาว แต่มันคือการทวงคืนสิ่งที่ไม่ควรจะสูญเสียไปตั้งแต่แรก เริ่มคืนนี้ เพียงก้าวเดียวหนึ่งช้อนการตัดสินใจเพียงครั้งเดียว เพื่อสนับสนุนความเป็นชายในตัวคุณที่ยังคงอยู่และเป็นมาโดยตลอด